สวัสดีครับอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับ ก็มีน้องก็ทักแชทมาครับให้พูดเกี่ยวกับเอ่อคนที่มีแฟนเป็นนักดนตรีนะครับเขาอยากเอ่อให้พูดเกี่ยวกับ เอ่อข้อดีและข้อเสียนะครับของคนมีแฟนเป็นนักดนตรีนะครับ ก็คนที่มีแฟนเป็นนักดนตรีก็ฟังกันได้นะครับ ก็ เอ่อเริ่มจากผลเสียเอ่อของการของคนมีแฟนเป็นนักดนตรีก็แล้วกันนะครับ ก็ผลเสียนะครับคืออันดับแรกเลยนะครับคือเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เรา อ่าสักเท่าไหร่นะครับคือเขาต้องมุ่งมุ่นเกี่ยวกับการอ่าเล่นดนตรีนะครับการซ้อมดนตรีนะครับ ซึ่งมันทำให้เรานะครับรู้สึกได้ว่าเออเขาไม่ค่อยสนใจนะครับเอ่อทำให้เรารู้สึกว่าเขาอะไม่รักเราแล้วนะครับคือเขาอาจจะมีคนไหมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ต้องทำใจสักนิดนะครับเพราะว่านักดนตรี อ่าส่วนมากนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับอ่าส่วนข้อดีนะครับอ่าก็ขึ้นไอ้นี้ตอบให้ไม่ได้เหมือนกันนะครับข้อดีก็มีหลายอย่างนะครับอาจจะมีมากกว่าข้อเสียก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ อ่า ขึ้นอยู่กับน้องมากว่านะครับว่าน้องจะชอบเข้าด้านไหนนะครับคือข้อดีนะครับอ่า ถ้าสำหรับพี่นะครับเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าน้อง อ่าชอบเขาด้านไหนนะครับน้องอาจจะชอบเขาในเสียงเพลงหรือไม่ก็น้องชอบเขาที่เขาเล่นกีตาร์เล่นกลองชุดเอ่อเล่นดนตรีเอ่อเล่นเครื่องดนตรีอ่าหรือไม่ก็ชอบให้เขาเล่นดนตรีให้ฟังอะไรประมาณนี้นะครับแต่ พี่เอ่อว่าข้อดีน่าจะมีมากกว่าข้อเสียนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวน้องนะครับว่าน้องจะชอบเขาด้านไหนนะครับ เอ่อ แต่น้องก็ต้องทำใจสักนิดนะครับเพราะว่านักดนตรีส่วนมากก็เอ่อไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันนะครับคือต้องทำใจสักนิดนะน้องนะ ครับนะเอ่อ แต่พี่ว่านะมันขึ้นอยู่กับตัวเรามากกว่านะครับคือว่าจะเข้าใจเขาอ่ามากหน่อย แค่ไหนนะครับคือเอ่อมีอะไรก็ให้พูดกันตรงๆนะครับคืออย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเรื่องบางเรื่องกันนะครับ คือใช้ใจในการพูดกันนะครับมีอะไรก็พูดกันเอ่อไม่พอใจก็บอกพอใจอะไรก็บอกนะครับคืออยากให้ทำเป็นเพื่อเอ่ออะไรบันเพื่อก็ให้พูดกันนะครับพูดกันตรงๆนะครับเขาอาจจะหลักเล่าเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่เขาแค่ไม่มีเวลาให้เราเหมือนกูหลักคนอื่นๆกันเอ่อคู่รักอื่นๆนะครับก็น้องต้องเข้าใจเขาสักนิดนะครับคือให้พูดกัน เอ่อมีอะไรก็ให้ถามกันนะครับอย่าทำตัวแบบห่างๆกันอะไรประมาณนี้นะครับคือ อย่าหึงอย่าหวงกันมากจนเกินไปนะนะครับจะทำให้อ่าความรักของเราเนี่ยลดน้อยลงนะครับคือ เขาก็เข้าใจนะครับว่า พี่ก็คงจะเข้าใจนะครับเอ่อสำหรับความรู้สึกของน้องนะครับพี่ก็เข้าใจนะครับแต่ เอน้องก็คงจะเข้าใจเขาสักนิดนะน้อง นะครับนะคือน้องการเป็นนักดนตรีนะครับคือ เขาต้องทำการซ้อมนะครับคือเขาจะไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับคือต้องการเล่นดนตรีอะไรประมาณนั้นนะครับคือ พี่ก็พูดอะไรมากไปไม่ได้นะครับคือน้องเอ่อต้องเข้าใจด้วยตัวน้องเองนะครับคือมีอะไรน้องก็ทักแชทมาถามพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะตอบอ่าคำถามน้องทุกคำถามเลยนะครับมีอะไรก็ทักมาได้นะครับอ่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือคนมีแฟนอย่าลืมดูกันนะครับคนมีแฟนเป็นนักดนตรีอย่าลืมดูกันนะครับก็มีอะไรก็ทักแชทมาถามได้นะครับเดี๋ยวจะตอบทุกคำถามนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็บ๊ายบายครับผม